กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับซ่องพ่อโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อพี่น้องตอนนี้พ่อโคนาเดินทางมาอ่าทาง นาบ้านห้างพ่อพี่น้องเอ้ยกลับมาหาสาวนวลจันทร์เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาถ่ายทำอัปเดตเรื่องหัวใจเรื่องความฮักของเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็พ่อโคนาก็มาฮอดอ่าจอดถึงอาณาของเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็เฮาก็บ่ต้องซักซ้าเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นเลยเนาะ โดยไปรับชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยสบายด
สบายดี
ีสบายดีสาวนวลจันทร์เนาะ
โดย
โดย จะได้มาเผาบักหมูมื้อนี้
มาเฝ้าสวนหมู่สวนสลี
อื มอยู่กระท่อมน้อย
โดย
กลางคืนก็นอนนี่บ่
กลางคืนก็ไว้นอนน้องน้องเคยเป็นคนนอนกลางคืน
โอ้โดยโดยญาติ
ย่านเด้ แม่นถ้าเผากลางเว้น
โดยเผาแต่กลางเว้นซื่อๆ
โดย
อืมแต่กลางเว้นนี่ต้องเผาและยันงัวเข้าเนาะ
แม่นงัว
อืม
งัวหลายกลางเว้นนะ
โดยโดยโดยงัวหลายเนาะ
โดย
ฮดอ่าจักมือฮดทีหนึ่งสนวนฮดคู่มือบ่
บ่ช่วงนี้บ่ได้ฮดเพิ่นเอาจักดูดน้ำเด้
โอ้จากดูดน้ำจักมือใส่ทีหนึ่ง
โดย ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ดูดเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพุ่นน่ะ
โดย
อ๋อแต่บ่แห้งแห้งบ่
ก็บ่แห้งเราใส่หลายเด้
อืมแบบใส่ให้อิ่มเลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดย ช่วงนี้ก็ปลูก เผาสวนแตงโมอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใดคือว่าแหละ
แล้วไปทางใดช่วงนี้
อื
เข้าสวนช่วงนี้
ม โดยโดยโดย แต่เสียหญ้าอยู่ห่างบ่มีหญ้าให้เสียเนาะ
ก็บ่ค่อยมีดอกหญ้านะ
อืมแต่ก็มีนิดหน่อยเนาะ
แม่นมีอยู่หั้นบ่หลาย
มีข้าวพวกข้าวออกข้าวเหื้อหญ้าก็หญ้านิดหน่อยอะเนาะ
โดย โดย
ก็ปลูกหลายร้อยบ่สะนวน
โยรวมกันเข้าสามพันกว่าพู้น
โอ้รวมกันหลายคน
โดย
มีแต่พี่แต่น้อง
แม่นรวมกับพี่น้องหั้นแหละ
อืม โดยโดยโดย ก็ปลูกสาลีนำเนาะ
โดย
อืมปลูกคูปีบ่
ก็ปลูกคุปีอยู่
อืมปลูกคูปีติ
โดย
แต่ก็ปีละซ้ำนี่แหละปลูกนะ
ครับนี่เทื่อกะเทื่อกะ
อืม
ลดลงนี่อีกน้ำจะน้ำบ่พอได้น้ำบกก็ได้
โดยโดยโดย ยันน้ำบกเนาะ
โดย
น้ำคือแห้งไว้แท้ปีนี้
มันแห้งไวปีจะเป็นหยัง
หรือว่าผลปะไว้บ่
ย้านเพิ่นปะไว้เพราะว่าเราหลุดตามนาเลยเนาะช่วงนั้น
อืมโดยโดย จังได๋สาวนวลอยากมาถามเรื่องราวข่าวๆที่หัวใจที่เปิดมานี่ก็มีคนมาจับจองนะบ่
ก็ยังช่วงนี้
โอ้ยังบ่มีช่วงใดสามีเนี่ย
ก็บ่มีคู่ช่วงเนาะ <laughs> มีก็แบบเขาคุยไปเรื่อยๆนะว่าที่จะ
โอ้คุยมาเรื่อยๆแต่บ่มีคนที่สิเป็นจริงใจ
โดย โดยโดย
อืมแสดงว่ายัง อ่าตัวเปรี้ยวอยู่ตอนนี้เนาะ
ยังเกี่ยวอยู่ยังบ่มีช่วงนี้
ก็ โสดมาได้จักปีแล้วสาวนวล
อยู่สามปีสี่ปีแล้ว
โอ้คงโสดมา สามสี่ ปี
โดย
อืมก็ยังบ่มีไผมาแบบที่คุย เป็นจริงจัง
ยัง
อืม
มีแต่คุยนะเขามาแค่เขา
คุยดินค่อยแบบแชตดินอิหยังเว้าดินนะประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
อืมโดยโดย
แบบยังบ่มีคนจริงใจนะว่าที่ท้ายพี่น้องเลย
โดย ก็อยากมีอยู่เนาะ
แต่อยากมีอยู่เนาะ
อืม
เฮาอายุปานนี้ก็อยากมีครอบครัวอยู่
จักปีแล้วนะ
อายุสามสิบนะ
โอ้สามสิบปี
เข้าสามสิบเอ็ดนะ
โดยก็ถือว่าบ่ได้ดอกสามสิบ
โดย
อืม ก็ตอนนี้ก็คืออยากมีเนาะ
แต่ก็อยากมีอยู่
โดยโดยตอนนี้ก็ยังอยู่นำพ่อนำแม่อยู่บ่เฮือน
แม่น มีน้ำพ่อน้ำแม่อยู่ช่วงนี้
อืม ยังบ่ได้อยู่เฮือนของตัวเอง
ยัง
ยังบ่แล้ว เฮือนเจ้าของ
เรือนยังบ่แล้วเลย
โอ้โดยโดย ถ้ามีหนุ่มไทยอยาก อ่าเพิ่นมักฮักเนาะ เพิ่นเอาไป อยู่พุ่นหรือว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการก็สิไปนำเพิ่นอยู่บ่
อืมไปอยู่
ไปอยู่
โดย
อืม เพราะว่ามีหนุ่มไทยเนาะเพิ่น อ่าสนใจมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะไป
โดย
จั่งใดอะก็ต้องคุยกันไปก่อนเนาะ
โดยคุยไปก่อน
คุยกันไปสักพักเข้าเรื่องเข้าราวกันก็ค่อยไปเฮ็ดงานก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
อืมแต่เจ้าก็ยอมสิไปอยู่
ไปอยู่ไปหาเงินเนาะช่วงนี้เนาะอยากได้เงินอยู่
อืม โดย สมมุติว่าอายุเพิ่นหลายเด้สาวนวลสิติอยู่บ่
ก็บ่ติ
บ่ติ
เพราะว่าเพิ่นฮักเฮานะว่าซี่ซะดูแลเฮาได้นะ
อืม โดยโดยโดยกับ กับกับคนต่างคนต่างดูแลกันเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นดูแลครอบครัวได้เฮาก็ดูแลครอบครัวเพิ่นได้นะ
อืมแต่ก็ทำงานทำการไป
โดย
แม่นก็สิไปอยู่เนาะ
ไปอยู่
อืมโดยโดยโดย ทางสาวนวลเพิ่นก็ตกลงให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่เราก็อยากให้ทั้งสองคนนี้ก็คุยกันก่อนเนาะ
โดยโดย
แม่น เพราะว่าให้ทั้งสองคนนี้คุยดูใจกันไปก่อนเนาะว่าได้
โดย
เข้าข้อกันจั่งใดให้พี่น้องเอ้ยก็ค่อยว่ากันเรื่องที่ไปมานี่กันเนาะ
โดย
อืม แต่ละมื้อไปหาเงินยังสาวนวลแต่ละมื้อน่ะ
บ่ได้ไปทางไหนแหล้วมีแต่ดูแลสวนนี่แหละ
โอ้ดูแลสวน
โดย
ก็ก็หาเงินอยู่ในสวนนี่แหละเนาะเพราะว่า
โดย
คือว่านั่นแหละ ตอน
บ่ได้ไปไสช่วงนี้
แม่นช่วงนี้บ่ได้ไปหาหยัง เพราะว่าไปรับจ้างกนมันก็บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปแล้ว มันอยากเบิดได้ช่วงมันเนาะช่วงนี้
<laughs> โอ้โดยโดยตัดอ้อยเคยไปอยู่บ่
ตัดอ้อยบ้านเราบ่เคยไปนะ
บ้านเรานะบ่เคยไป
ก็บ่เห็นไปตัดอ้อยบ้านเราอะ
ก็มีอยู่สมัยก่อนๆเนาะ
อืมแต่ก่อนน่ะมีแต่ก่อน
อืมไม่มีแต่ขุดมันเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้มันจะขุดมันช่วงนี้
โดยโดย เออแต่มื้อนี้ก็เพิ่นก็เผาบักโมให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมบ่ติบ่หิเนาะเรื่องอายุหลายเนาะสาวนวลเนาะ
ก็บ่ติ
อืมขอให้คุยเข้าใจกัน
แม่น
ก็ดูใจกันนะก็ บ่ติคือว่าแหละเนาะ
โดยโดย
ก็ทั้งลุงนี่ก็ยังบ่ได้ถามว่าเพิ่นเนาะก็ว่าเพิ่นมีลูกจักคนนี่แหละประมาณนี้ยังบ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อว่าเพิ่นเคยมีครอบครัวแล้วบ่ประมาณนี้
อืม เคยมีแล้วเทื่อหนึ่ง
บ่ว่าหมายถึงว่าอ้ายเพิ่นเลย
อ๋อ
อ้ายเพิ่นน่ะแต่ลุงก็ยังบ่เคยถามเพิ่นดอก
ไม่บ่เคยถามเพิ่นติ
แม่นยังบ่ได้ถามมีแต่คุยกันซื่อๆเนาะ
อยากเพิ่นมีเมียจักลุง
จังว่าแหละหากก็สิบ่มีดอกคันว่าบ่มี
<laughs> ขนาดบ่มีติ
เออ
ยันว่าจะว่าเพิ่นมีเมีย
บ่อยากให้มีแหละเนาะ
อยากมีเด้เนาะ
แม่น ก็มีเมียก็อยู่ อกหักแล้วเนาะ
โดยอกหักแล้ว
<laughs> มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ววันนี้นะ
กินแล้วกินตอนเช้านี่นะ
โดย โดยตอนเช้าแล้ว
อืมโดยโดยโดย เออหมกหมูก็งามคักเนาะหมกหมูเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้เพิ่นกำลังปลูกหมูเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
งามหมอ กำลังเป็นหมาก
โดยกำลังเป็นหมากเนาะ ปลูกก็สิตกอยู่ประมาณ สามพัน เนาะสาวนวลเนาะ
โดยโดย
รวมทั้งหมดเลย
รวมเป็นประมาณสามพันกว่า
โอ้พ่อแม่พี่น้องฮอดเฮือนดังเขียวพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเลย สามพัน กว่าเพิ่นว่าเนาะ โอ้ตัวเพิ่นก็ปลูกในครอบครัวของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีพี่มีน้องมีน้องเขยนำเนาะ
โดย
พุ่นน่ะข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เผาสวนมื้อนี้ ก็แต่ละมื้อก็อยู่เผาสวนนี่แหละเนาะ
เผาสวนนะแต่ละมื้อกะ
อืมโดยโดยโดย
ตอนแรกอะน้องเคยมานอนเผาตอนแรก
โอ้โดยโดยน้องเคยมานอนเผาเนาะ
โดย
กาตาเพชรลายเจ้าก็มีอยู่บ่สำนวนเพชร
มีอยู่
ลายได้สาลายกระดิ่นบ่
ลายบ่ดินลาย
อืมเห็นแต่เฟซบุ๊กเนาะ
เป็นแต่เพชร โดย
โดย เดี๋ยวสิขอในเด้อบัดนี้
โดย
<laughs> เดี๋ยวสิขอเพชรนั่นแน่เพราะว่าเพิ่นยันว่ามีคนเพิ่นอยากได้เด้
แม่น
ก็สิได้แจกให้เพิ่นคุยกันกับเจ้าเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย แต่อ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดงานก็ อาจสิเป็น หัวหน้ารับเหมาประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ถ้าว่าทางน้องนี่ก็ติด สนใจเนาะเพิ่นก็สิ อ่าหางานหาการให้เฮ็ดว่าซั่น
โดย
แต่เรื่องความรักนี่ก็คุยกันไปก่อนเพิ่นว่า ขอให้มันเป็นจริงก่อนค่อยว่ากันนั่นนะ <laughs> โดย
โดย
แต่สำนวนนี่ก็พร้อมที่จะฮักเพิ่นได้อยู่เนาะ
โดย
โดย ถ้าว่าเพิ่นเป็นตาอันฮักก็ฮักอยู่เนาะสำนวนเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นฮักครอบครัวเฮาแน่ฮักพ่อฮักแม่เฮาแน่เนาะ
แม่นเป็นหักครอบครัวเฮาเนาะว่าสิซะเนาะ
แม่นก็โอ้
รับเฮาได้ว่าเฮา เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ
โดยแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็
ลูกติดน้องลูกหนึ่ง
อ่าเคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะสำนวน
โดย
แต่อาจจะก็อาจสิฮักความผิดพลาดอะไรตอนนั้นกันเนาะ
โดย
แม่นก็บ่ได้แม่นว่าความฮักความอันนั้นเนาะ เป็นการผิดพลาดเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็บรรยากาศก็อยากแดดๆเนาะสาวนวลเนาะ
โดยแดดมื้อนี้ อากาศร้อน
อืม อากาศร้อนเด้ อยู่ไร่อยู่นาก็ม่วนคือกันเนาะอยู่นี่ก็เนาะ
อืมก็ม่วนอยู่เราเคยอยู่นี่เนาะ
แม่น
บ้านเรา
ก็ม่วนตามบ้านๆเฮาเนาะ
แม่นม่วนตามบ้านนอกเราแหละ
แม่นอยู่ มื้อนี้ก็นั่งเผาหมู สวนหมูอยู่ตูบน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ทางสาวเพิ่นก็ได้ อ่าเป็นจังไดเนาะทางอ้ายเฮาก็ถ้าเบิ่งได้ก็อ่าอย่าลืมมิ่นมาในเด้อเบิ่ง สาวที่ชอบๆน่ะเนาะ
โดย
หรือว่าเบิ่งสาวงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือสาวนวลจันทร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตั้งแต่เปิดใจมานี่ก็ยังบ่มีผู้บ่าวจักเทื่อเพิ่นว่า
ยังบ่มีเทื่อ
โดย เรือเป็นจังไดเนาะ อ่าบ่ว่านชะนีใส่ผู้บ่าวบ่หรือว่าจังได
มันมีเสน่ห์หวาน
<laughs> โดยบ่มีชะนีว่านเด้
โดย
อืม น่าจังซั่นก็สิบ่รบกวนเวลาเวลาเจ้าแหละเนาะนี่ก็คุยกันนานพอสมควรแล้วเนาะ
โดย โดย
โดยก็สิได้ล่ำลาก่อนสอนวนได้มื้อนี้สิไป อ่า หาเที่ยวทางอื่นต่ออีกเนาะ
โดย โดย
โดยสบายดี
สบายด
โดยสบายดี
ี สิไปทางไหน